สวัสดีครับทุกท่าน อยู่กับผมกรอน สวัสดีเลสเตอร์ และน้องหวานใจ
ในรายการ Football Together 247 นะคะ สวัสดีค่ะคุณกรณ์สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังผลการแข่งขันที่น่าสนใจมากครับ เมื่อ Tottenham Hotspur บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอทิฮัดสเตเดียม 2-0
ใช่ค่ะ เป็นสกอร์ที่แบบว่าหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ กับการไปเยือนซิตี้
วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลจากบทสัมภาษณ์หลังเกมของผู้จัดการทีมทั้งสองฝั่งเลยครับ คือโทมัสแฟรงค์ของสเปอร์สและก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาของแมนซิตี้
อืม
เพื่อทำความเข้าใจมุมมอง แท็กติก และก็ปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังผลการแข่งขันนัดนี้กันครับผม
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งผู้ชนะอย่างโทมัสแฟรงก์กับสเปอร์กันก่อนเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ เปิดมานี่โทมัสแฟรงค์ดูพอใจมาก ๆ นะครับ ใช้คำว่าภูมิใจในฟอร์มการเล่นของลูกทีมอย่างยิ่ง แล้วก็ยกให้เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษเลยทีเดียว
โห ชมแบบจัดเต็มเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาก็ยอมรับนะว่าช่วง35 นาทีแรกเกมมันค่อนข้างสูสี แต่ซิตี้ก็ยังดูเหนือกว่านิดๆหน่อยๆ ตามสไตล์เวลามาเยือนที่นี่แหละครับ
อือฮึ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่เขาเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือ mentality shift ของลูกทีม ที่แบบว่ายืนหยัดสู้ได้ ไม่ยุบไปก่อน แล้วก็ทำตามแผนที่วางไว้
จุดนี้สำคัญนะคะ เพราะการมาเยือนเอติฮาดแล้วโดนกดดันตั้งแต่ต้นเกมนี่หลายทีมมักจะเป๋ไปเลย แต่แฟรงก์ก็ชี้ว่าทีมของเขารักษาโครงสร้างสมาธิไว้ได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอได้ประตูแรกที่เขาชมว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมด้วยนะ มันเหมือนแบบปลดล็อกเลย แล้วก็เปลี่ยนโมเมนตัมของเกมไปเลย
ถูกต้องครับ
เขายังบอกอีกว่าพอใจกับครึ่งหลังมากเป็นพิเศษด้วย ไม่ใช่แค่ผลนะ แต่คือความดุดัน การ pressing สูงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ความพยายามจะยิงประตูที่ 3 ปิดเกมไปเลย ไม่ใช่แค่แบบถอยไปรับอย่างเดียว
ใช่เลย ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่องที่แฟรงค์เขาแฮปปี้สุดๆเลย คือการเก็บคลีนชีตได้
อ๋อค่ะ
เขาพูดชัดเจนเลยว่า การไม่เสียประตูทำให้ผมมีความสุขมาก มันเป็นเรื่องใหญ่ คือเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่โบนัสนะ แต่มันคือรากฐานสำคัญเลย
อืม
เขาลงรายละเอียดด้วยนะว่า ทีมทำงานหนักมากในเกมรับ ทั้งการ press สูง การยืนคุมโซนแดนกลางหรือ mid block หรือจะลงไปรับลึก low block
ค่ะ
รวมถึงการป้องกันในเขตโทษ การบล็อกลูกยิง คือใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ ซึ่งเขาก็ย้ำปรัชญาของเขาว่า ถ้าคุณเก็บคลีนชีตได้ คุณก็เข้าใกล้ชัยชนะมากขึ้น
ใช่ค่ะ มันสะท้อนจากสถิติ 16 คลีนชีตฤดูกาลก่อนด้วยว่านี่คือ DNA ของทีมที่เขาพยายามสร้างจริงๆ
ครับผม
การเน้นย้ำเรื่องคลีนชีตขนาดเนี้ยมันก็บ่งบอกถึงปรัชญาที่เน้นความแน่นอนผลลัพธ์ของแฟรงค์นะคะ คือเกมรุกอาจจะแบบว้าวตื่นตาตื่นใจ แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ย การสร้างทีมที่แข็งแกร่งจริง ๆ ยืนระยะได้ ต้องเริ่มจากเกมรับที่ไว้ใจได้ก่อน
แน่นอนเลย โดยเฉพาะเวลามาเยือนทีมอย่างซิตี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับ ต้องพูดถึงนักเตะใหม่ที่โชว์ฟอร์มเด่น โดยเฉพาะชูเอาปริญญา คนยิงประตูแรก
คนนี้เลยค่ะ
แฟรงนี่ชมแบบไม่กักเลยนะ บอกว้าวออกมาเลยแล้วก็บอกว่าจริง ๆ แล้วผมไม่คิดว่าเขาสมบูรณ์เต็มที่ด้วยซ้ำแต่พอใจกับฟอร์มของเขามาก เขาช่วยทีมได้อย่างแน่นอน
โห ขนาดไม่เต็มร้อยยังขนาดนี้เลยนะคะ
คือประทับใจมากจริง ๆ แถมยังชมคูดุสอีกคนด้วยว่าทำได้ดี ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเป็นการตอบคำถามเรื่องตลาดซื้อขายไกลๆนะครับ ที่ก่อนเกมเขาโดนถามเยอะว่าทำไมไม่เสริมทัพมากกว่านี้
อ๋อค่ะ
แต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าขุมกำลังที่มีอยู่โดยเฉพาะนักเตะใหม่ที่ได้มา ก็มีคุณภาพพอที่จะสร้างความแตกต่างได้
การประสานงานของปาลินยากับโรดริโกเบนเตงกูในแดนกลางนี่ น่าสนใจมากนะคะในเชิงแท็กติก ปาลินยาเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งเกมรับ การตัดเกม การปะทะ
ครับ
ซึ่งมันน่าจะทำให้เบนเตนกูมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้น การที่แฟรงค์พอใจฟอร์มปาลินยาขนาดนี้ ก็แสดงว่าการจับคู่นี้มันเริ่มลงตัวแล้ว ตอบโจทย์แท็กติกที่วางไว้
น่าคิดตามครับ และแฟรงค์ยังฉลาดนะ ที่หยิบยกบทเรียนจากเกมซูเปอร์คัพที่แพ้มาใช้ด้วย
อ๋อ เกมนั้นที่นำ2-0 เหมือนกัน
ใช่ครับ เกมนั้นนำ2-0 แต่สุดท้ายโดนแซงชนะ เขาเล่าว่าตอนพักครึ่งเนี่ย เขาได้ย้ำกับลูกทีมถึงเกมนั้นเลย บอกให้สู้ต่อไปอย่าแผ่ว ต้องกล้าเล่นกับบอลต่อไป อย่ากลัวเสียบอล
อืม
แล้วก็ต้องรักษาความเข้มข้นในการเพรสซิ่งสูงต่อไป เหมือนเป็นการกระตุ้นไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย
การดึงประสบการณ์จากความผิดหวังมาใช้เป็นแรงผลักดันนี่สำคัญมากค่ะ ชัยชนะนัดนี้มันเลยไม่ใช่แค่ 3 แต้มธรรมดา แต่มันคือการก้าวข้ามกำแพงทางจิตใจด้วย
ครับผม
การชนะที่เอติฮาดที่แฟรงค์บอกว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ไปเยือนยากที่สุดเนี่ย มันพิสูจน์ว่าทีมมีทัศนคติหรือ mentality ที่แข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ อย่างที่เขาพยายามปลูกฝังมาตลอด
ใช่ ซึ่งบางทีปัจจัยนี้อาจจะสำคัญกว่าแท็กติกในสนามด้วยซ้ำนะ ในเกมใหญ่ ๆ แบบนี้
จริงค่ะ เขาถึงกับสรุป 3 ทีมหลักที่เน้นในเกมนี้ออกมาเลยนะ คือ 1. เกมรับที่เหนียวแน่นมากๆ 2. ความกล้าหาญในการสร้างเกมจากแดนหลัง หรือที่โค้ชเรียกว่าเฟส 1 เฟส 2
อ๋อ การเซตเกมจากข้างหลัง ใช่ครับ การเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังพาบอลขึ้นไปแดนกลางอย่างมั่นใจ และ 3 ก็คือประสิทธิภาพจากลูกตั้งเตะ
มีอีกประเด็นแท็กติกที่น่าสนใจนะคะ คือการที่แฟรงค์พูดถึงแนวคิดของเยอร์เกนคลอปว่าการ pressing ที่มีประสิทธิภาพ คือ playmaker ที่ดีที่สุด
อืม ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
แฟรงค์บอกชัดเลยว่า ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งในการ press ที่ดุดัน ผมเชื่อในการ pressing สูง ผมชอบทัศนคติแบบนั้น มันเป็นวิธีการป้องกันที่เน้นเกมรุกมากกว่า
ครับ
ซึ่งมันก็เห็นผลในเกมนี้เลย เพราะสเปอร์สก็ได้ประตูจากการบีบแย่งบอลในแดนซิตี้ด้วย มันคือการเปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุกในทันทีเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีการพูดถึงจังหวะประตูแรกที่เป็นการวางบอลยาวเจาะแนวรับสูงหรือ High Line ของซิตี้
อ่า ใช่ใช่จังหวะนั้น
ซึ่งแฟรงก์ก็ยอมรับแบบติดตลกอยู่นิดนะว่า ก่อนจะได้ประตูนั้น ทีมก็มีจังหวะล้ำหน้าไปหลายครั้งเหมือนกัน แต่ก็ยังพยายามเล่นแบบเดิม
คือซ้อมมาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ บอกว่าแน่นอนว่าพอเป็นประตูมันก็ดูประสบความสำเร็จมาก แต่ใช่เราพยายามมองหาช่องทางนี้อยู่แล้ว ก็คือมีการเตรียมการซ้อมมาเพื่อโจมตีจุดนี้โดยเฉพาะ
สุดท้ายแฟรงก์ก็ปิดท้ายด้วยการย้ำถึงความเชื่อมั่นในขุมกำลังที่มีอยู่นะคะ แม้จะโดนตั้งคำถามเรื่องเสริมทัพมาตลอด เขาบอกเรามีกลุ่มผู้เล่นที่ดี มีพรสวรรค์ มีคุณภาพ พอใจกับเรื่องนั้นมาก
เขาเชื่อในทีมชุดนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ นั่นคือมุมมองที่เต็มไปด้วยความพอใจจากฝั่งผู้ชนะ ทีนี้ลองสลับไปฟังเสียงจากทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาและแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ซึ่งบรรยากาศนี่ต่างกันลิบลับเลย
แน่นอนค่ะ แพ้คาบ้านขนาดนี้
เป๊ปเริ่มต้นด้วยความผิดหวังชัดเจนนะครับ บอกว่าผมรู้สึกว่าเราเล่นได้ดีกว่าผลการแข่งขันเล็กน้อยนะ คือมองว่ารูปเกมโดยรวมไม่ได้แย่ขนาดสกอร์ที่ออกมา แต่ผลลัพธ์มันไม่เข้าทาง
แต่จุดที่ดูเหมือนจะทำให้เป๊ปหงุดหงิดมากที่สุดเลยนะคะ แล้วเขาก็เน้นย้ำหลายครั้งมาก ๆ เลย คือการที่ทีมพลาดเรื่องง่าย ๆ ค่ะ Miss the simple things
คำนี้เลยอะ
เขาใช้คำนี้ซ้ำๆเลยว่าเรื่องง่าย ๆ กับบอลเราพลาดไป เขาชี้ว่าการเสียบอลง่าย ๆ ในแดนตัวเอง หรือกลางสนามนี่แหละ คือตัวเปิดโอกาสให้สเปอร์ได้โจมตีเร็วในจังหวะ transition
ซึ่งเป็นของถนัดเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อาวุธเด็ดของสเปอร์เลย การพลาดพื้นฐานแบบนี้มันส่งผลร้ายแรงกว่าที่คิดในเกมระดับนี้
ใช่ครับ เป๊ปมองว่าการเสียประตูที่ 2 ก่อนหมดครึ่งแรกนี่ มันทำให้เกมยากขึ้นเยอะเลย
อืม
จากนั้นทีมก็พยายามหาประตูตีไข่แตกเพื่อกลับสู่เกม ซึ่งเขาก็มองว่ามีโอกาสนะ ทั้งจังหวะปัญหาที่ออสการ์บ๊อบน่าจะได้จุดโทษ โอกาสยิงของฮาแลนด์ หรือแม้แต่โอกาสของคูเลียนอัลวาเรส
ค่ะ ก็มีจังหวะอยู่บ้าง
แต่จังหวะสุดท้ายมันไม่คมพอ หรือว่าการตัดสินใจมันไม่ดีพออะไรประมาณนั้น
ในมุมมองแท็กติก เป๊ปยอมรับนะคะว่าทีมเจอปัญหาในการรับมือกับเกม pressing แบบตามประกบตัวต่อตัว หรือ man marking ของ Spurs
ครับ
เขาบอกว่าเรารู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะทอมัสเคยทำแบบนี้มาก่อน สมัยคุมเบรนท์ฟอร์ด
เอ้า รู้ทั้งรู้
ใช่ค่ะ ดังนั้นจริงๆซิตี้ควรจะเตรียมพร้อมรับมือได้ดีกว่านี้ แต่เป๊ปบอกว่าทีมจำเป็นต้องเล่นในแนวทางที่ต่างออกไป เพื่อแก้เกมนี้ แต่ดูเหมือนวันนั้นเนี่ย การอ่านเกมแล้วก็การปฏิบัติเพื่อเอาชนะการ pressing ของสเปอร์สมันทำได้ไม่ดีพอ
อาจจะส่งบอลช้าไปหรือเคลื่อนที่น้อยไป
อะไรทำนองนั้นค่ะทำให้โดนบีบจนเสียบอลง่ายๆ อย่างที่เขาว่าแหละค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องผู้รักษาประตูด้วยที่เป๊ปเลือกเจมส์ทราฟฟอร์ดลงตัวจริงก่อนเอเดสัน
ใช่ค่ะ มีคนสงสัยเหมือนกัน
ก็มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เอเดสันจะย้ายทีมหรือเปล่า แต่เป๊ปเคลียร์ชัดเจนนะว่าทราฟฟอร์ดทำได้ดีในเกมก่อนหน้า เขาเลยให้โอกาสลงเล่นต่อเนื่อง
อ๋อ
ประกอบกับปรัชญาการหมุนเวียนนักเตะ เพราะมีเกมเตะเยอะมาก เขาบอกว่าทุกคนจะได้ลงเล่น เป็นการยืนยันว่านี่คือการจัดการทีม ไม่ใช่สัญญาณการย้ายทีมอะไร
ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปที่ประเด็นเรื่องง่ายๆที่เป๊ปพูดถึงนะคะ ดังนั้นปัญหามันไม่ใช่เรื่องพละกำลังหรือความฟิต แต่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติในสนาม แล้วก็การอ่านเกมมากกว่า ว่าจังหวะไหนควรเล่นแบบไหน ซึ่งทีมทำได้ไม่ดีพอในเกมนี้
อืม
บางทีการหมุนเวียนนักเตะเยอะๆ มันอาจจะส่งผลต่อความเข้าใจกันในสนาม จนนำไปสู่ข้อผิดพลาดง่ายๆ เหล่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
เป็นไปได้ครับ รวมถึงการที่ไม่มีชื่อของอิลคายกุนโดกัน แล้วก็มานูเอลอาคันจิในทีมวันนั้นด้วย ซึ่งเป๊ปก็ให้เหตุผลเรื่องการ rotation เหมือนเดิม
ค่ะ ก็เหตุผลเดิม
ผมต้องหมุนเวียน พยายามให้ทุกคนมีส่วนร่วมเป็นเรื่องปกติของการบริหารทีมใหญ่ ที่มีขุมกำลังเชิงลึกแบบนี้แหละครับ
เป๊ปพูดถึงสเปอร์สั้นๆ ค่ะ แค่บอกว่าสเปอร์สเป็นทีมที่ดีเสมอมา แต่เขาเลี่ยงที่จะเปรียบเทียบสเปอร์ยุคแฟรงก์กับยุคก่อนๆ
อาจจะยังเร็วไปหรือไม่อยากชมคู่แข่งมากหลังแพ้มา
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
และตามสไตล์เป๊ปเขาก็มองไปข้างหน้าทันที บอกว่าเส้นทางยังอีกยาวไกล และเราจะเรียนรู้จากเกมนี้
ต้อง move on
ใช่ครับ เขาย้ำว่าทีมต้องกลับไปหาสมดุลที่เหมาะสม ทั้งรุกและรับ แล้วก็ต้องพยายามรักษาจังหวะการเล่นที่ดีของทีมเอาไว้ให้ได้
เป็นมุมมองที่ชัดเจนจากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งที่สมหวังกับผิดหวัง
ใช่ครับ ถ้าให้ลองสรุปประเด็นสำคัญจากมุมมองของทั้งคู่ดู ฝั่งโทมัสแฟรงค์นี่ชัดเจนเลยว่า เน้นเรื่องทัศนคติที่แข็งแกร่ง โครงสร้างเกมรับที่มีวินัยมากๆ ความกล้าหาญในการเล่นตามแผนที่วางไว้ แล้วก็ความสำเร็จในการผสานนักเตะใหม่เข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอลาโฟกัสไปที่ข้อผิดพลาดพื้นฐาน หรือเรื่องง่ายๆ ที่ทีมตัวเองทำเสียไปเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับสไตล์การ pressing ที่รู้อยู่แล้วว่าจะเจอ แต่กลับรับมือได้ไม่ดีพอ มันเหมือนกับการพ่ายแพ้เพราะทำตัวเองซะมากกว่า ที่จะยกเครดิตให้คู่แข่งทั้งหมด
มันเห็นความต่างในการมองเกมเหมือนกันนะครับ แฟรงค์จะพูดถึงสิ่งที่ทีมตัวเองทำได้ดี ในเชิงแท็กติก การ press การโจมตีจุดอ่อนคู่แข่ง
ค่ะ
ในขณะที่เป๊ปจะวิเคราะห์ข้อบกพร่องของทีมตัวเอง ในการรับมือกับแท็กติกของสเปอร์สมากกว่า
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็น่าสนใจที่จะตั้งคำถามต่อไปว่า ชัยชนะของสเปอร์สเนี่ยมาจากทัศนคติและแท็กติกที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาเพียงอย่างเดียว หรือว่าการที่ซิตี้เล่นพลาดเรื่องง่ายๆ อย่างที่เป๊ปยอมรับ มันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สเปอร์สเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่า
อาจจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกัน
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น
อีกประเด็นที่ทั้งคู่พูดถึงก็คือเรื่องความลึกของทีม การหมุนเวียนนักเตะ แต่ก็มาจากมุมที่ต่างกันเนาะ แฟรงค์ดู happy กับขุมกำลังที่มีนักเตะใหม่เข้ามาตอบโจทย์ได้ทันที
ส่วนเป๊ปก็ต้องอธิบายเหตุผลของการเลือกผู้เล่น ซึ่งมันก็สะท้อนความท้าทายในการบริหารจัดการทีมใหญ่ ให้ทุกคน happy แล้วทีมก็ยังคงมีผลงานที่ดีด้วย
เป็นภาพสะท้อนการทำงานของผู้จัดการทีมระดับท็อปได้ดีเลยครับ
สเปอร์สบุกชนะแมนซิตี้ 2-0 ซึ่งเราก็ได้เห็นรายละเอียดทั้งในแง่แท็กติก แล้วก็สภาพจิตใจที่ส่งผลต่อเกมอย่างชัดเจนเลยครับ
ค่ะ และมีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจอยากฝากทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ ครับผม
เมื่อเราเห็นผู้จัดการทีมระดับโลกทั้งสองคน ต่างก็เน้นย้ำถึงเรื่องพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับ pressing หรือการไม่พลาดเรื่องง่ายๆ
ครับ
มันทำให้เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนว่า ในฟุตบอลสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยแท็กติกซับซ้อนเนี่ย จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของความสำเร็จ อาจจะอยู่ที่ว่าทีมไหนสามารถทำเรื่องง่าย ๆ เหล่านั้น ให้สมบูรณ์แบบได้มากกว่ากันภายใต้ความกดดัน
อืม น่าคิดครับ
โดยเฉพาะเมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่เตรียมตัวมาอย่างดี การเล่นให้ผิดพลาดน้อยที่สุดในเรื่องพื้นฐาน อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ
เป็นไปได้เลยครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.